ณชายหาดสีทองอร่ามใต้แสงตะวันอันอบอุ่น มีปูตัวน้อยสีส้ม ชื่อว่าแครบบี้อาศัยอยู่ แต่แทนที่จะมีความสุขกับบ้านที่สวยงาม แครบบี้กลับเป็นปูจอมขี้บ่น เขามักจะถอนหายใจยาวๆ ทุกครั้งที่เริ่มต้นวันใหม่ เฮ้อ อีกวันแล้วสินะ เขาบ่นพึมพำ แครบบี้ยืนอยู่บนผืนทรายและเริ่มบ่นไม่หยุด ทำไมฉันต้องเดินเอียงๆด้วยนะ เขารำพึงรำพัน แล้วดูสิ แดดก็จ้าเกินไป ทรายก็เปียกแฉะไปหมด เขาใช้ก้ามหนีบสาหร่ายทะเลขึ้นมาดู แล้วก็โยนทิ้งอย่างไม่พอใจ น่าเบื่อชะมัด แครบบี้เดินสำรวจชายหาดไปเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงบ่นที่ดังต่อเนื่อง เขาแหงนมองฝูงนกนางนวลที่บินอย่างอิสระบนท้องฟ้า แล้วก็รู้สึกอิจฉา ดูพวกนั้นสิ บินไปไหนมาไหนก็ได้ ไม่ต้องมาเดินตุปัดตุเป๋บนทรายแบบเรา จากนั้นสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นมนุษย์ที่นอนอาบแดดอย่างสบายใจ ส่วนพวกนั้นก็นอนเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมกับปูตัวน้อยๆ อย่างเราเสียจริง ขณะที่กำลังเดินเตะกรวดก้อนเล็กๆ ระบายอารมณ์อยู่นั้น แครบบี้ก็ต้องหยุดชะงัด ตรงหน้าของเขาคือปลาดาวสีเหลืองสดใส นอนแน่นนิ่งอยู่บนผืนทรายที่ร้อนระอุ มันคงถูกคลื่นซัดมาเกยตื้นแน่ๆ โอ้โห เยี่ยมไปเลย มีปัญหามาให้แก้ไม่หยุดหย่อน แครบบี้บ่นอุบอิบ แต่ถึงแม้จะไม่อยากทำ เขาก็รู้ดีว่าปล่อยเพื่อนร่วมทะเลไว้แบบนี้ไม่ได้ สงสัยเราคงต้องเป็นฮีโร่จำเป็นอีกแล้วสินะ เขาพูดกับตัวเองอย่างเหนื่อยหน่าย แครบบี้ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดดันเจ้าปลาดาว โอ้ยหนักชะมัดเลย เขาตะโกน ก้ามของฉันจะหักอยู่แล้วนะ นี่มันไม่ยุติธรรมเลยจริงๆ แม้ปากจะบ่นไม่หยุด แต่แครบบี้ก็ไม่ยอมแพ้ เขาดันต่อไปเรื่อยๆ ในที่สุด ด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละ แครบบี้ก็สามารถดันปลาดาวมาถึงริมน้ำได้สำเร็จ เขาใช้ก้ามดันเบาๆเป็นครั้งสุดท้าย ส่งเพื่อนใหม่กลับคืนสู่ความเย็นสบายของท้องทะเล เจ้าปลาดาวที่ลอยอยู่ในน้ำขยับตัวเล็กน้อย เหมือนจะโบกมือขอบคุณ แครบบี้พึมพำกับตัวเอง แล้วหันหลังกลับ ตั้งใจจะกลับไปที่กระดองของเขาเพื่อพักผ่อน แต่ทันใดนั้นเอง คลื่นลูกใหญ่มหึมาก็ก่อตัวขึ้นในทะเล มันสูงขึ้น สูงขึ้น จนกลายเป็นกำแพงน้ำขนาดยักษ์ แครบบี้ตกใจจนตาเหลือก เขาพยายามใช้ก้ามขุดทรายเพื่อยึดตัวเองไว้ แต่ก็สายเกินไป คลื่นยักษ์ซัดโครมลงมา กลืนร่างของแครบบี้หายไปกับฟองคลื่นสีขาว เมื่อทุกอย่างสงบลง แครบบี้ก็พบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ที่เดิมอีกต่อไป คลื่นยักษ์ได้พัดพาเข้ามายังแอ่งน้ำใสเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ระหว่างโขดหิน ที่นี่ช่างเงียบสงบและสวยงาม แสงแดดส่องลงมาเป็นประกายระยิบระยับในน้ำใสแจ๋ว ว้าว แครบบี้อุทานออกมาเบาๆ ในแอ่งน้ำที่แสนวิเศษแห่งนี้ แครบบี้สังเกตเห็นบางอย่างกำลังส่องแสงแวววาวอยู่ใกล้ๆโขดหิน มันคือเปลือกหอยสีน้ำเงินที่สะท้อนแสงเป็นสีรุ้งสวยงาม เขาค่อยๆลองเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็พบว่ามันพอดีตัวเป๊ะ ทั้งกว้างขวาง สบาย แล้วก็ไม่มีทรายน่ารำคาญใจด้วย แครบบี้รู้สึกดีใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย แครบบี้มีความสุขกับบ้านหลังใหม่ของเขา จนลืมเรื่องที่จะบ่นไปหมดสิ้น เขามองออกไปยังท้องทะเลกว้าง แล้วเห็นเจ้าปลาดาวตัวเดิมกำลังขยับตัวอยู่ไกลๆ เหมือนจะโบกมือลาเขาเป็นครั้งสุดท้าย แครบบี้รู้สึกอบอุ่นในใจ และรอยยิ้มเล็กๆ ก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่วันนั้น แครบบี้ก็ไม่ใช่ปูจอมขี้บ่นอีกต่อไป เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแอ่งน้ำสวรรค์ของเขา กินสาหร่ายอร่อยๆ และค้นพบว่าบางครั้งการทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ก็อาจนำพาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้เราได้เหมือนกัน เหมือนกับคลื่นยักษ์ลูกนั้นที่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่กลับเป็นคลื่นแห่งโชคชะตาที่พัดพาความสุขมาให้เขาอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สามารถนำความสุขและการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มาสู่ชีวิตเราได้ และบางครั้งสิ่งที่เรามองว่าเป็นปัญหาหรือความไม่ยุติธรรม อาจจะเป็นประตูไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก็เป็นได้
ก็จบแล้วนะครับ นิทานยิ้มแป้นกับลุงตี่